おはようございます。私はเกษรินです。どうぞよろしくお願いします。สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อตาลนางสาวเกษรินเสนปิ่นค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะ เป็นคนร่าเริงแจ่มใสค่ะ รักสนุกสนาน แล้วก็ชอบคบเพื่อนผู้ชายนะคะ เพราะว่าเพื่อนผู้ชายแบบชอบช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงใจ แต่ถ้าเพื่อนผู้หญิง บางคนไม่จริงใจค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆเคยฝันไว้ว่าอยากเปิดร้านเวดดิ้งส่วนตัวค่ะ แล้วก็มีคติประจำใจนะคะ คือเมื่อเราฝันอะไรไว้แล้ว เราก็ต้องทำตามความฝันนั้นให้สำเร็จค่ะ ถึงแม้ว่าความฝันนั้นอาจจะอยู่ไกลแสนไกล แต่เราก็ต้องเดินตามมันให้ถึงที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ